อาอยังนะคะก่ะอีกเพลงนึงนะน่าชื่อเพลง <_ of music> ถ้าเธอจะเลือกใครคนะ่ะโอ้แอร์ลูกเลยนะคะ <_ of music> นั้นไม่ได้แน่นอนนะคะเอาเพลงที่ได้ละกันนะคะ